สิบเต็มสิบเลยหัวเราะแต่หัวเราะแบบกลัวใช่ดีมากดีมากโคตรหามีนอกบทนะแบบว่า
เออ ดีดีหมด ใช่แล้วมันคือมันคือเรียวอ่ะเออ
ใช่คือเรียมากผู้กำกับหรือว่าอะไรทุกอย่างนี้เขาทำออกมาดีมาก
ดีร้องไห้ด้วย กลัวไปหัวเราะไปนึกออกปะแบบ
มันซึ้งมันมีอารมณ์แบบพ่อลูกแฟน
ใช่ใช่
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโค้ชนายนะครับแล้วก็มีแบงค์แล้วก็มีบอลนะวันนี้เรามาถ่ายคลิปที่ที่ไหนวันนี้อยู่ที่ไหน
ครับผม
อ่าเซ็นทรัลเวิลด์
อ่าวันนี้ครับเราจะมาดูหนังเพื่อนๆผมทำไม่เพื่อนหรอกเพิ่งรู้จักกันเขาได้ทำแล้วเขามาชวนผมดูรอบสื่อ
อ่า อ่า
โอ้ยเรื่องไอ้นี่แน่เลยไอ้
หนังวันนี้
ไอ้เรื่องอะไร
อะไรอะนักรบมนตาอะไรเกียรติกราฟิกใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหมล่ะ
สิบสี่ครั้ง
ไม่ใช่รู้ไหมเรื่องอะไร
ไอ้สัตว์ประหลาด
ไม่ใช่
อะไรอะ
สับปะรด
สับปะรด สับปะเหร่
เออ
อ
เออ
เจ้าที่เจ้าทาง ปู่สังกะลาย่าสังกะลีเอ้ย มื้อนี้ผู้ข้าสิมาเสี่ยงทายโยนไข่ บ่แตก
มันเป็นภาคต่อของไทยบ้านเดอะซีรีส์คือมีภาค
เออ
อ่า
หนึ่งภาคสองมีหมอประวานมีรักหนูไหมมีเยอะมากเลยแบงค์เคยดูไหม
ผมไม่เคยดูเลย
ไม่เคยดูเลยอันนี้ครั้งแรก
ไม่เคยดูเลยครั้งแรกเลยที่ดูไทยบ้าน
บอลบอลบอลติดตามไหม
เคยเคยดูบ้างแต่ไม่ได้ครบทุกอัน
ไม่ค่อยมาแต่ผมอะครบทุกตอน
อ่า
ดูทุกอย่างเลยวันนี้เป็นแฟนคลับมากเลยแล้ววันนี้จะมาดูแต่ไม่ใช่ว่าสามคนนี้มาดูเอากล้องนี้กล้องนี้มีคนที่ไม่เคยดูด้วย
ครับ
ไม่เคยดูเลย
ไม่เคยดู
หนูเป็นแฟนคลับดูดูทุกภาค
เป็นแฟนคลับชอบใครชอบใครเยอะที่สุด
หนูชอบเซียนหลังอย่างพี่หัวฝรั่ง
คุณจะฟังรู้เรื่องเหรอฟังรู้เรื่องเหรอ
ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหนูเพิ่งกลับมาจากอเมริกาไง
รู้เรื่อง
เออ
พี่
อ๋อ
อเมริกาบางนา
ไอเคยดูไหม
ไอเคยดูภาคที่เขาเล่นกับ บี เอ็น เค ใช่ไหมมันมันซีรีส์อะไรกัน
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ปะมันมีมาก่อนแล้วเหรอ
มีมีสี่ภาคแล้วสี่ห้าภาคแล้วรู้เรื่อง
แล้วหนูดูรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
รู้เรื่องเขาทำหนังดีมาก
คนละเรื่องมันคือคนละเรื่อง
มันคือ
คือจักรวาลเดียวกันแต่แค่คนละเรื่อง
มัน มันเหมือนภาคต่อมันเป็นภาคต่อภาคต่อแต่ก่อนจะไปดูไปลงทะเบียนก่อนตอนนี้คนเยอะแล้วไอ้เพิ่งไอ้เหี้ยลืมชวนเพื่อนเรามาดูเยอะด้วยไอ้ใครนี่ใคร
อารมณ์มาเหมือนมาเวลป่ะเหมือนเหมือนมาเวลป่ะ เฮ้ย เออ นี่อีกคนนี่นี่น้องไอ้นันนนท์เพื่อนกันซีกันเลยเนี่ย
อนนนท์ใช่เพื่อนกันปกติเตะบอลด้วยกันสองคนนี้เคยถ่ายรายการผมแล้ว
อ่า
คนนี้ไม่เคยค่ะคนนี้คนเดียวค่ะ
เคยเคยเอาหนูไม่รู้มั่วหมดเลยตอนเนี้ยใครเราหล่อเป็นเพื่อนหมดเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้มาพูดอย่างนี้เขาเขาได้มาหน่อยเออเตตะวัน
เดี๋ยวก็ได้มาเอ้ยเดี๋ยวก็ได้มา สวัสดีครับผมเตตะวันนี่ไอ้ไอ้มึงต่อนี่ต่อ
เฮ้ย ไม่เสียงเขาเล็กจังวะ
สวัสดีครับผมเจมีไนน์อะเจมีไนน์ก็จะมาดูเหมือนกัน
ไปไปไป ไอ้ภาพโพสเขาเสียหายหมดเลยไปไปไปมาต่อแถวที่จะลงชื่อนะนี่นี่เขามีถ่ายช่อง YouTube เหมือนกันนะผมนะแต่วันนี้ผมไม่ใช่มาดูเดียวนะผมจะมาสัมภาษณ์ผู้กำกับสัมภาษณ์นักแสดงผู้กำกับเป็นต้องเต
อ๋อต้องเต
ต้องเตคนที่ผมยาวๆที่เขาปลอมตัวเป็นคนบ้าปลอมตัวอะไรแล้วก็มีหลักๆจะมาสัมภาษณ์นางเอกผู้กำกับไม่อยากสัมภาษณ์อะไรหรอก
เออ มาหาผู้หญิงพูดง่าย
ใช่ ผมไม่รู้จะรอดมาหรือเปล่าจะรอดเลี้ยงดูลูกตัวนี้ลูกคนที่สองแล้วขยันทำจริงๆเลยผมยังมีคนเดียวเลยวันนี้ครับเรามาพบอีกนักแสดงจะรอด
ใครครับ
ครับผม
ในหนังอาจจะรู้จักแต่ผมติดตามชีวิตจริงมากเลยลูกคนที่สองแล้ว
ใช่ครับแมนครับ
ผมติดตามมากโอ้ผมยังคนเดียวเลยสอนไม่ดีหน่อยลูกคนที่สองไม่มาทีเลยผมเนี่ย
อืมไม่ต้องสอนครับเรื่องพวกนี้ <laughs> ครับผมแต่ว่าผมติดตามคุณอยู่นะคุณนายคุณต้องเอาแก้ตัวให้ได้รอเชียร์คุณอยู่
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ ผมผมจะกลับไปซ้อมใหม่อยากต่อยไหมอยากต่อยไหม
ขอขอ บอเจ็บ เจ็บ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณเดี๋ยวเจอกันในโรงขอบคุณ
ครับผมครับรอดูหนังด้วยคุณนายด้วยครับผม
ได้ครับผมครับผมครับตอนนี้ครับเราก็ได้ตั๋วมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วแต่เราก็จะมาดูแถลงข่าวเข้ามาในงานเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันเราได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเพราะหนังภาคนี้คนติดตามโลมากว่าประมาณสองปีมันที่มันภาคต่อนะประมาณสองปีได้นะที่จะสองปีหรือปีหนึ่งเนี่ยผมไม่รู้อาจจะเป็นภาคสุดท้ายหรือเป็นภาคจบก็ไม่รู้นะการถ่ายภาพไม่สวยเราต้องใช้ใช้หมวดคูณสองแล้วก็ถ่ายมันจะออกมาแบบว่า นี่ดูเห็นไหมถ่ายโคตรสวยยิ้มทำไมยังไม่งานศพหน้าบึ้งบึ้งในหนังอ่ะผมบอกไว้ก่อนผมนี่เรียนจบกล้องมาถ่ายหน่อยถ่ายแบบนี้นะถ่ายให้เหมือนแบงค์นะ
เอาขอโทษ
ไปเลยไปเลยแต่ว่างานศพนั่งนิ่งๆดินั่งนิ่งๆ
งานศพก็อย่ายิ้มดิอย่ายิ้มดิ
ตอนนี้ครับเขากำลังแถลงข่าวครับนู่นแถลงข่าวน่าจะเสร็จแล้วนะดู
จักรวาลไทยบ้านนะครับ
ดูนางเอกดูนางเอกดูนะ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณเฮียโต้งครับ คุณสิริพงษ์อัครสกุล
perfect มากเลย นี่แหละสิ่งที่ผมมาดูคือมาดูนางเอกอย่างเดียวแล้ว <laughs> พอเราดูเราดูหนังครับน่าจะรออีกแป๊บนึงน่าจะได้เวลาเข้าดูหนังแล้วแฟนคลับมาดูเต็มแล้วดู
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญ
เดี๋ยวรอดูครับแล้วผมจะมาบอกว่าการถ่ายทำหรือหนังหรือการนักแสดงเป็นยังไงครับเพราะว่าเขาเพิ่งมาทำภาคผีปกติมีแต่สนุกสนุกสนุกมาแต่ตอนนี้คือมีแบบว่าภาคเหมือนหนังผีคือสัปเหร่อนะรอดูว่าจะมีเซอร์ไพรส์ยังไงหรือมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาพูดไม่ได้ spoil นะแค่มาบอกว่ามันเป็นยังไงครับโอเคครับปะสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างสบายดี
เป็นไงพี่หนังเรื่องนี้เป็นไงครับสนุกไหมครับ
โอ้สนุกมากเลยโอ้โหผมเข้าไปขนลุกเลย
ใช่ไหม อ๋อหมายถึงแบบตกใจกลัวผี
กินข้าวเยอะปวดขี้เข้าไปไม่ยังไม่ได้ดูเลย
โอเคเข้าห้อง นั่นอะไรของพี่เนี่ยเข้าห้องน้ำเหรอครับ
ครับเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
อ๋อ สบายดีครับผมแต่ผมต่อยมวยที่เทนไฟเทนก็เจอไม่เจอ
อ่า อยากต่อยไหมอยากต่อยไหมถ้าเกิดมีซีซั่นต่อไปอยากต่อยไหม
โอ้เขายุผมใส่กับเอเจ๊แป๊โพอยู่ผมไม่เอาครับ
แต่ไปผมไม่กล้า
ผมกลัวแกตายครับ
<laughs> เก่งนะ
สงสารลูกแกถ้าผมต่อยไปผมถ้าถ้าต่อยต่อยตรงเนี้ยผมรู้ไงว่าทักษะการต่อยมวยคือยังไง
เออยังไม่มีคนเลี้ยงลูกไง อ่า
ถ้าต่อยตรงนี้ก็คือสลบเลยอะไรประมาณนี้
เออ โอเคเดี๋ยวเจอกันในโรงหนังโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับยังไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวเขาด่า
โอเคครับพี่เอาพี่เข้าไปข้างในยังเนี่ยครับ โอ้ยเข้าเข้าไปเลยครับพี่เข้าไปเลย
เดี๋ยวเขาด่าไหมนะ
ไม่ไม่ไม่ด่าครับพี่
ผมก็ยืนอยู่บางเสาเนี่ยผมก็ไม่กล้าเข้าไปนะมีแต่ดาราที่เราชื่นชอบมาคืออายไงไม่กล้าเข้าไปไงเลยเรารอมา
ไม่ใช่อะไรหรอกที่ไม่กล้าเข้าจำชื่อเขาได้ไม่หมด
จำชื่อหมดจำชื่อได้หมดไอ้เหี้ยดาราที่เราชอบไงแต่เราดูตั้งแต่ที่เรายังไม่บวชพระอยู่อ่ะจริงๆพี่ดูตั้งแต่พี่ยังไม่ยังไม่เจอพี่เนทอ่ะ
ชอบชอบ
ชอบเขินนะเขินนะเขินนะเขินว่ะไม่กล้าเข้าไปดูเลย วันที่ผมมาเนี่ยคือเป็นวันที่เขายิงกันฝั่งนู้นนะ
ใช่ใช่เขายิงกันยิงกันอยู่ที่พารากอน
วันที่ออกข่าวไอ้เด็ก เด็กน้อยอายุสิบสี่อ่ะคือมันไม่ดีอย่าไปหาทำอย่างนี้มันไม่ดีครับอันนี้คือแจ้งเตือนไว้เลยผมก็เสี่ยวเหมือนกันนะว่า
ตอนตอนแรกจะหนีกลับมานะ
จะหนีกลับแล้วนะไอ้เขาเขายิงกันนี่ใครว่านักมวยสู้คนเนี่ยผมจะขึ้นรถบิดกุญแจหนีกลับแล้วนะสวัสดีครับวันนี้มาแล้วผู้กำกับลงมาแล้ว สวัสดีครับนี่ครับผู้กำกับของเราครับต้องเตนะเป็นไงบ้างครับกำกับเรื่องนี้
กดดันครับกดดันยากยาก
กดดันนะ ยากไหม
ยากครับ
ใช้เวลาถ่ายนานไหม
ปกติครับสิบห้าคิว
สิบห้าคิวผมไม่รู้เรื่องหนังเลยประมาณระยะเวลาประมาณ
สามเดือนครับสามสามเดือน
สามเดือนอ๋อสามเดือนหนังเรื่องนี้ความยาวประมาณกี่นาทีครับ
สองชั่วโมงครับสองชั่วโมงเป๊ะใช่
สองชั่วโมงสองชั่วโมงเป๊ะเลย
ใช่ครับ
มันมีจุดยากในเรื่องในกำกับเพราะว่าเป็นเรื่องแรกของไทยบ้านที่เกี่ยวกับผี
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้คือแบบรับความกดดันเต็มๆเลย
ใช่ครับเพราะว่าถ้าตามไทม์ไลน์มันจะออกตั้งแต่ สองจุดสอง แล้วแต่มันมีหมอประวานมี
อ่า
บี เอ็นเคอย่างเงี้ยมีใช่มีโควิดใช่ครับมันก็เลยทำให้แบบกระแสมันคาดหวังแล้วคนรออย่างเงี้ยครับ
อ่ามีมีมีมาแทรกเราเราเลยต้องเลื่อนออกมาใช่ไหม อ่าใช่
ใช่แล้วคนรอก็คืออยากดูหนังผีตลก
ใช่
อ่า
แต่ผมไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าตลกหรือไม่ตลกแต่โคตรน่ากลัว
แต่ทุกคนจะคิดว่าน่ากลัวแต่มันต้องบอกว่ามันไม่ใช่หนังสยองขวัญ
อ่า
มันไม่ใช่หนังผีครับมันคือหนังชีวิต
ผมดูภาคที่จบตอนนั้นมันขึ้นมาอินเสิร์ตโคตรน่ากลัวเลยแบบบุ้มน่ากลัวแต่ไม่รู้ผมเลยมารอดูวันนี้ว่าจะเป็นยังไงมีเซอร์ไพรส์ไหม
มีมีครับ
มีแน่นอน
เขาเรียกว่าเปิดจักรวาลใหม่ด้วย
อ่าโอเคอยากให้ฝากเกิดใครอยากมาดูให้แนะนำมาดูนะครับ
ฝากสัปเหร่อด้วยครับหนังในจักรวาลไทบ้านครับวันที่ห้าตุลาคมนี้ครับก็ไม่อยากให้คาดหวังแต่อยากให้มาดูว่ายินดีด้วยกัน
โอเคครับโอเคขอบคุณครับเขาเรียกเขาเรียกพุ่มกลับไปแล้วนักแสดงยืนรอตรงนั้นเต็มแล้ว โอ้เดี๋ยวนั่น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 
เขาพัง พังแล้วพังแล้ว
เขา ด่า โอ้ตะปูดูเต็มเลยโอ้ไม่จับไม่ไม่ใช่เรานะ ดูทูบด้วยโอ้ ดูเทียนทุกคน มันโหดนะ โหดนะดูโอ้มีดดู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 
เอออย่าจับเดี๋ยวมันพัง
ยันยันยันเออแต่ผมบอกไปก่อนนะเรื่องนี้น่าจะเป็นภาคสุดท้ายของตาตานี่ตาตาดูเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะคนที่ไม่เคยดูหนังเรื่องนี้คือคู่นี้เป็นแฟนกัน แต่ในภาคภาคที่แล้วอ่ะคือนางเอกหนีไปมีแฟนคนใหม่แล้วเขาท้องแล้วตายทั้งกลมแล้วอันนี้คือหนีบวชเป็นพระแล้วตอนนี้น่าจะสึกแล้วเนี่ยเราดูน่าสึกแล้วแต่เขาอีกเขายืนเนี่ยผมยาวเฟ้ยเลย พูดแต่ดูฉากหลังดูฉากหลังดูฉาก ระวังนะผีออกมา ตายเลยนะ โอเคไปเดี๋ยวรอดูหนังดีกว่าพอแล้ว เรานั่งที่อะไรวะ B B ผมนั่ง B
ข้างล่างเลยผมได้เคผมโอเคนะผมอยู่ข้างบนนะ
แบงค์แบงค์ได้โอเคจังวะแบงค์ได้ทีอะ แต่กูว่าไม่ใช่แล้วไอ้กูไม่ใช่แล้วนะกูว่า V มันคู่ ตาแตกเลยแบงค์สบายกว่าคนเลย
ไอ้สัตว์เช็ดคอขาด
ไอ้เหี้ย อันนี้ B โคตร วี พี เลยเนี่ย วี พี แบบนั่งติดเลย
นี่เชิดนี่นี่เลย
นี่เป็นประกาศเคอร์ฟิวฉบับแรก ห้ามทุกคนออกจากบ้าน เกินสี่ทุ่ม แล้วก็ปิดประตูหน้าต่างให้มันดี หรือว่ากูประกาศแล้วเด้อ มันบอกว่าฟังกับทาง
ตัวเป็นน้องมึงเรียมบ่ มึงหมอแจ็คไหม
แม่นแม่นครับเป็นพี่น้องกัน
จะเป็นทนายโอ้ยเป็นแม่นปะล่ะไปเป็นสัปเหร่อคือพ่อมึงซะเด้อ
เพราะว่ามรดกเดียวที่พ่อตัวสิให้นี่ก็คืออาชีพสัปเหร่อแล้ววะครับ
หนาคือมันหนูมาซอยพอยศพ มันย่านผีคือจะตาย เมียพ่ออีใบเขาวะ
เป็นยังอยู่ดีๆคือว่าของสิครับ
กูมีวิธีเฮ็ดให้มึงพอมันได้แต่ว่ามึงน่ะต้องมาเป็นสัปเหร่อซอยเกิดมัน
ข้อเสนอนี้ก็น่าสนใจอยู่ครับ
กูบ่ไปบ่ได้บ่วะ
บ่ไปยังไง
มึงตกลงกับพ่อกูไว้แล้วแม่
ตอนนี้ครับดูหนังเสร็จเรียบร้อยแล้วสองชั่วโมงเต็มนะโคตรแบบว่าโคตรดีเป็นหนังผีที่หัวเราะเอาพูดง่ายๆสำหรับผมนะคือหนังตลก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมไม่เคยดูไทยบ้านแล้ววันนี้ดูแบบ
ดูโคตรประทับใจ
ผมนั่งอยู่กับทีมงานที่เป็นทีม production ทั้งหมดเลยนะผมนั่งร้องไห้อยู่นะ เพราะว่าตั้งแต่สองชั่วโมงเต็มๆบททุกอันแบบเขาไม่ปล่อยให้หลุดเลย
ใช่ดีมากดีมากมีมีนอกบทแต่นอกบทโคตรฮามีนอกบทนะแบบว่า
มันคือเลียว
ใช่คือเลียวมากแต่เนี่ยผมให้คะแนนนะสำหรับผมนะที่ดูไทยบ้านมานะคือภาคนี้สิบเต็มสิบเลยผมชอบเพราะว่าผมดูไม่คัดไม่อะไรไม่คือเป็นหนังผีที่แบบว่าบางคนที่หนังผีไม่กล้าดูนะแต่นี้บอกว่าหัวเราะแต่หัวเราะแบบกลัวเคยเห็นไหมหัวเราะแบบกลัวนะหนังก็จะฉายวันที่ห้าตุลานะเกิดใครที่ไม่เคยดูไทยบ้านก็อยากแนะนำให้มาดูเพราะว่าคุณจะเปิดมิติใหม่หรือเปิดเปิดการดูหนังแบบใหม่เพราะว่าทำได้ดีมากไม่ต้องเวอร์ไม่ต้องอลังการแต่คือนักแสดงหรือว่าผู้กำกับหรือว่าอะไรทุกอย่างนี้เขาทำออกมาดีมากแบงค์ให้กี่คะแนน
ผมให้สิบเหมือนกัน บทเขาดีหมดเลยเพราะว่า
ใช่ทำดี
มันคือหนังเรื่องผีให้ความรู้เรื่องเป็นการเป็นสัปเหร่อเรื่องความรักมีหมดทุกอารมณ์
คือเขามีความรักความประเพณีการเป็นสัปเหร่อการใช้วัฒนธรรมคือเขาไม่มีฉากเยอะแต่ทำให้เหมือนเราติดตามทุกฉากเลยนี่ถามมุกมุกไม่เคยดู
ดีร้องไห้ด้วยกลัวไปหัวเราะไปนึกออกปะแบบกลัวก็กลัวแล้วแต่ก็แบบหัวเราะสนุกค่ะ
ไอ้ร้องไห้ตอนยายมาแบบว่ามาพูด
มันซึ้งมันมีอารมณ์แบบพ่อลูกแฟนผีมีความรักความรักมีหมดเลยหมดเลยทุกอย่าง
แต่ไอ้ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรปิด
ความรู้ความรู้สึกเพราะว่ามันคือความเป็นบ้านนอกความเป็นแบบบ้านนอกไทยบ้านไม่ไม่เหมือนคนในกรุงเทพที่แบบ
มีหมดเลยนะ
มีหมดเลยใช่ครบครบทุกอารมณ์จริง
เฮ้ยตกใจแล้ว
มาแล้ว
สัมภาษณ์นางเอก
มาแล้วสัมภาษณ์นี่คือนางเอกของเนื้อเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างแสดงหนังเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ก็แอบเหนื่อยเหมือนกันค่ะเพราะว่าไม่เคย
อยู่อยู่ในโรงน่าจะเหนื่อยนะแต่ผมบอกก่อนนักแสดงทุกคนแสดงโคตรดีดีมากดีแสดงเหมือน
แสดงเหมือนตัวเองอ่ะ
ใช่แสดงแบบดีมากเลยโอเคก็แนะนำหนังอีกทีหนึ่งวันที่ห้าตุลานะใครที่เป็นแฟนคลับผมบอกว่าไม่ผิดหวังหรือว่าใครที่ไม่เคยดูหนังเรื่องเกี่ยวกับไทยบ้านแล้วอยากหามาดูผมเชื่อคุณไปดูเลย
ดูเรื่องนี้จบคือได้กลับไปดูย้อน
คุณต้องกลับไปดูย้อนหลังแน่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่คนที่ไม่เคยเขาจะย้อนประวัติให้ให้ทุกคนรู้นิดหนึ่งว่าเออมันมันเป็นเพราะอะไรมันดูได้มันสนุกถ้าใครชอบใจคลิปแบบนี้ก็ผมก็พามาดูเพราะว่าผู้กำกับก็รู้จักผมผู้กำกับคือต้องเตนะผมก็ขอขอบคุณผู้กำกับนะต้องเตนะคนเนี่ยอย่าขึ้นรูปไปดูนี้นะเป็นผู้กำกับโคตรดีดีมากก็นะที่เชิญผมมาดูหนังแบบนี้นะก็ถ้ามีโอกาสผมก็อยากไปแสดงหนังแบบไทยบ้านไม่ต้องเป็นไรนะไม่ต้องพูดด้วยกูพูดไม่รู้เรื่องให้เดินผ่าน เป็นคนบ้าได้เดินผ่านไปเลยโอเคก็ได้โอเคสนับสนุนหนังไทยครับดีมากก็คลิปนี้จบแล้วถ้าใครชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจกด sub และกดแชร์ทุกคนต้องมาดูโอเคคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบายไป ตอนนี้ครับเรามีดอกไม้จันทร์นะไปให้คะแนนหนังดูว่าเราจะให้กี่คะแนนเหมือนเราลงมาจากดูการดูหนังแล้วเรามาขึ้นเมนต่อเลย
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยายหยิบสติ๊กเกอร์กันค่ะ
ยอดนี้เลย
ยอดนี้เลย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผมติดนะโอเคดีมากครับติด
ต้องมันต้องสิบเจ็ดเต็มสิบใครให้อ่ะไอ้ดิไม่กี่คนเองอ่ะเขาไม่มีที่แปะอยู่ ไป